สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเพื่อนๆ วันนี้ mate Channel ขอต้อนรับปีใหม่ด้วยการพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวชมทุ่งทานตะวันกับดอกคอสมอสนะครับ วันนี้เราพามาที่วังเลนเกษตรแฟร์ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ เป็นทุ่งทานตะวันกับดอกคอสมอสที่สวยงาม กับอากาศที่เย็นสบายต้อนรับปีใหม่ครับ แม่ผมชอบมากครับ อันนี้ก็คือทุ่งดอกคอสมอสนะครับ หรือว่าดอกดาวกระจายนั่นเองครับ และอีกสถานที่หนึ่งครับ ร้านบ้านกล้วยและไข่คาเฟ่ จุดเช็คอินแห่งใหม่ระหว่างเส้นทางไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับ mate Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ